ท่านผู้ชมครับ ภาพยนตร์เรื่องหลานม่านะครับก็ได้สร้างปรากฏการณ์ให้กับวงการบันเทิงไทยอีกครั้งนะครับ เกิดกระแส Thailand Fever ไปทั่วทั้งภูมิภาคอาเซียน รวมถึงประเทศอื่นๆอีกมากมายครับ นี่อาจจะเป็นสิ่งที่แสดงให้เราเห็นถึงความชัดเจนของคำว่า Thailand Soft Power ที่เราพูดถึงกันมาค่อนข้างเยอะในช่วงหลังนะครับ จากความสำเร็จที่จับต้องได้ในทั้งของเชิงสถิติ ทั้งจำนวนผู้เข้าชมในโรงภาพยนตร์ แล้วก็รายได้รวมที่เกิดขึ้นในหลายประเทศนะครับ รวมไปถึงการได้รับความสนใจจากสื่อต่างๆ มากมายเลย โดยเฉพาะที่เรานำมาเสนอด้วยในวันนี้ก็คือการพาดหัวข่าวของ New York Times นะครับ ซึ่งก็ได้ทำบทความนะครับ พูดถึงภาพยนตร์เรื่องหลานม่านะครับ ว่าทำไมถึงเป็นภาพยนตร์ที่สร้างกระแสและสะเทือนไปทั่วทั้งภูมิภาคอาเซียนได้มากขนาดนี้นะครับ งานนี้พูดเลยครับท่านผู้ชมว่าซอฟต์พาวเวอร์ด้านสื่อบันเทิงของเราไม่เคยขาดตอนนะครับ แม้เราจะยังไม่เท่าเกาหลีใต้นะครับ แต่ ภาพยนตร์ไทยเราไม่เคยหายไปไหนในระดับนานาชาติครับ ไล่เรียงมาก่อนหน้านี้ที่เราได้ยินชื่อเสียงและกระแสที่โด่งดังไปทั่วโลกกันเป็นอย่างดีทั้งเรื่องของซีรีส์เด็กใหม่ แล้วก็ภาพยนตร์ใน Netflix อย่างเรื่อง Hunger คนหิวเกมกระหายนะครับ รวมไปถึงก่อนหน้านี้ก็มีภาพยนตร์ไทยหลายเรื่องที่ตีตลาดโลกและเป็นที่รู้จักมากมายครับ ท่านผู้ชมครับหลานม่าก็ได้เป็นภาพยนตร์ที่ทำสถิติทั้งในเมืองไทยและต่างประเทศอย่างที่บอกนะครับ รายได้ใน Box Office เฉพาะของกรุงเทพกับเชียงใหม่เนี่ย 172 ล้านบาท แต่ถ้ารวมทั้งประเทศเนี่ย 339 ล้านบาทนะครับ ถือว่าเป็นการสร้างรายได้ที่สูงมากๆ ถ้าเทียบกับ รูปแบบของหนังที่ไม่ใช่เป็นหนังฟอร์มยักษ์ไม่ได้เป็นหนังผีหรือหนังตลกที่คนไทยจะนิยมนะครับ และภาพยนตร์เรื่องหลานม่าครับได้ทำรายได้ทั่วโลกไปแล้วนะครับกว่า 1,200 ล้านบาทนะครับ ถือว่าเป็นภาพยนตร์ไทยที่สามารถทำเงินได้สูงสุดตลอดกาลทั่วทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ แล้วก็เป็นสถิติ อีกอย่างที่สำคัญก็คือเป็นหนังไทยที่มียอดผู้ชมสูงสุดนะครับในโรงภาพยนตร์ทั้งอินโดนีเซีย มาเลเซีย สิงคโปร์ ฟิลิปปินส์ เมียนมา และเวียดนามนะครับ รวมถึงตอนนี้ภาพยนตร์เรื่องหลานม่าก็ได้เข้าฉายที่บรูไน ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ แล้วก็ไต้หวันแล้วด้วยนะครับ ขณะที่หนังก็กำลังเดินทางไปเข้าฉายในเทศกาลหนังที่นิวยอร์กนะครับ แล้วก็รอวันเข้าฉายที่จีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้นะครับ รวมถึงยังมีแผนการไปเปิดตลาดที่ยุโรป แล้วก็เดินทางไปฉายทั่วโลกด้วยนะครับ ซึ่งก็มีทางผู้บริหารของ GDH ครับล่าสุดก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนครับว่า ตอนนี้การที่หนังจะเข้าไปฉายที่ประเทศจีนก็มีแนวโน้มที่ดีนะครับ และจีนเนี่ยท่านผู้ชมถือว่าเป็นตลาดผู้ชมที่ใหญ่มากที่สุดตลาดหนึ่งของโลกเลยทีเดียวครับ ตอนนี้หลานม่ากำลังอยู่ในกระบวนการเซ็นเซอร์ของทางประเทศจีนนะครับ ซึ่งทาง คุณจีนาซึ่งเป็นผู้บริหาร GDH เนี่ยก็บอกกับทางสื่อมวลชนกันว่าน่าจะได้ข่าวดีเร็วๆนี้นะครับ ซึ่งก็อย่างที่บอกครับว่าก่อนหน้านี้ตัวหนังเองก็มีโอกาสได้เดินทางไปฉายหลายประเทศนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังฉายอยู่ที่ออสเตรเลียแล้วก็นิวซีแลนด์นะครับ ก็เป็นอะไรที่ทาง GDH ภูมิใจมากนะครับ เพราะว่าปกติหนังของ GDH ส่วนใหญ่เวลาออกนอกประเทศเนี่ยก็จะฉายอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นหลักนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าหลานม่าถือว่าเป็นปรากฏการณ์ภาพยนตร์ไทยเลยนะครับที่ขยับไปฉายที่ออสเตรเลียนิวซีแลนด์และเดี๋ยวก็จะไปฉายที่บรูไนด้วยนะครับ รวมๆก็ตอนนี้มีประมาณ 15 ประเทศที่หนังหลานม่าจะได้ฉายแน่นอนแล้วนะครับ ซึ่งหลังจากนี้ครับอย่างที่บอกว่ากลุ่มประเทศในยุโรปก็กำลังมีการเจรจาในการนำภาพยนตร์เรื่องหลานม่าไปฉายด้วยนะครับ อย่างเช่นที่เนเธอร์แลนด์ เบลเยียม ลักเซมเบิร์กนะครับ รายได้ทั่วโลกอย่างที่บอกว่าทะลุ 1,200 ล้านบาทแล้ว และคาดว่าถ้าได้ไปฉายที่จีนด้วยรายได้น่าจะถล่มทลายมากกว่านี้อีกนะครับ และอีกหนึ่งสถิตินะครับก็อย่างที่บอกว่าในประเทศอาเซียนเนี่ยหลานม่าถือว่าเป็นภาพยนตร์ที่เป็นภาพยนตร์ไทยที่ทำรายได้สูงสุดในหลาย ๆ ประเทศนะครับ แต่ยิ่งไปกว่านั้นก็คือท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าที่ประเทศอินโดนีเซียถ้านับจำนวนคนซื้อตั๋วที่เข้าไปดูในโรงภาพยนตร์เนี่ยคนอินโดดูหนังหลานม่ามากกว่าคนไทยนะครับจำนวนตั๋วหนังที่ขายได้ในอินโดนีเซียเนี่ยคือ 4 ล้านกว่าใบนะครับ เรียกได้ว่าแม้หลานม่าจะเป็นภาพยนตร์ไทยแต่คนอินโดนีเซียกลับได้ดูจำนวนมากกว่าคนไทยด้วยนะครับ อันนี้ไม่ได้มีเหตุผลอะไรอื่นนอกจากว่า กลุ่มตลาดผู้ชมภาพยนตร์ของอินโดนีเซียใหญ่จริงๆครับเนื่องจากเขามีประชากรหลักหลายร้อยล้านคนนะครับ ขณะที่คนไทยเรามีอยู่ประมาณ 60 กว่าล้านคนเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม นี่เราก็นำเอาโปสเตอร์หรือว่า ad โฆษณาในสื่อโซเชียลมาให้ชมครับก็ ซึ่งภาพแรกที่เรานำมาให้ชมเนี่ยก็เป็นการ โปรโมทภาพยนตร์ของเพจ Golden Village Mr. Popcorn นะครับ ซึ่งก็เป็นเพจของสิงคโปร์ครับเขาก็ ลงรูปโปสเตอร์ของหนังหลานม่าครับเวอร์ชันสิงคโปร์ที่เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็มีการพาดหัวครับว่า ภาพยนตร์เรื่องหลานม่าเนี่ยหรือภาษาอังกฤษชื่อว่า How to Make Millions Before Grandma Dies นะครับ ตอนนี้ได้กลายเป็นภาพยนตร์ที่ biggest film นะครับ ภาพยนตร์ที่ใหญ่ที่สุดของสิงคโปร์แล้วนะครับ ด้วยรายได้ 5 ล้านเหรียญนะครับ ตอนนั้นน่าจะฉายไปไม่นานนะครับ ก็โพสต์ตั้งแต่ปลายเดือนมิถุนายนนะครับ Biggest Film เนี่ยไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะหมายถึงว่าเป็นหนังที่ประสบความสำเร็จสูงสุด หรือว่าฮิตมากที่สุดในปี 2024 ที่สิงคโปร์เลยนะครับ แล้วก็อีกภาพหนึ่งก็เป็นภาพโปรโมทของเพจในมาเลเซียนะครับ ก็มีการพาดหัวครับว่ากลายเป็นภาพยนตร์ไทยที่ประสบความสำเร็จสูงสุดในมาเลเซียแล้วนะครับ ด้วยรายได้กว่า 8,400,000 ริงกิตมาเลเซียนะครับใน 10 วันแรกที่ออกฉายเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้ก็มีการพูดคุยในโซเชียลค่อนข้างเยอะครับรวมถึงคนไทยเองท่านผู้ชมที่ก็นำเอาความประสบความสำเร็จของหลานม่าเนี่ยมาพูดคุยกันตามเพจต่างๆนะครับ มันมีอยู่ประเด็นหนึ่งที่คนไทยมักจะ พูดในการพูดถึงภาพยนตร์เรื่องหลานม่าก็คือว่าการที่ภาพยนตร์ไทยเรื่องนี้ประสบความสำเร็จในตลาดต่างๆ ในต่างประเทศเนี่ยเป็นเพราะว่ามี ชาวอาเซียนที่เป็นเชื้อสายจีนค่อนข้างเยอะและจะมีความรู้สึกผูกพันหรือเข้าถึงเรื่องราวในภาพยนตร์ได้มากเพราะว่าในหนังเนี่ยจะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวของคนไทยที่เป็นครอบครัวชาวไทยเชื้อสายจีนนะครับ แต่ว่า มาในภายหลังเนี่ยก็มีการพูดคุยกันเยอะขึ้นว่าจริงๆมันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องนั้นเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยปรากฏว่าในหลายๆประเทศไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียหรือมาเลเซียเนี่ยกลุ่มผู้ชมที่ดูภาพยนตร์เรื่องนี้กลับเป็นชาวมุสลิมซะเยอะมากนะครับเยอะกว่าชาวมาเลหรืออินโดที่เป็นเชื้อสายจีนด้วย อันนี้แอดมินยกตัวอย่างคอมเมนต์ในกลุ่มหนึ่งมาครับซึ่งก็มีคนมาคอมเมนต์บอกครับว่าคนมาเลที่ดูเนี่ยมีแต่คนจีนมาเลที่ดูใช่ไหมหนังเรื่องนี้นะครับซึ่งแต่ก็มีคนมาคอมเมนต์ตอบครับว่า อาจจะมีส่วนครับเพราะว่าคนจีนมาเลเนี่ยมีไม่ใช่น้อยเลยเป็นอันดับ2รองจากแค่ไทยเท่านั้นเองนะครับแต่ก็มีคนที่อยู่ที่มาเลจริงๆเนี่ยมาคอมเมนต์ต่ออีกครับว่าเขาเพิ่งไปดูมาเมื่อตอนเช้าวันที่2นะครับปรากฏว่าคนมาเลมุสลิมเนี่ยดูเยอะกว่าคนจีนมาเลอีกครับแล้วก็มาคอมเมนต์กันต่อครับว่าน้ำตาไหลไหมอะไรอย่างนี้เขาก็สะอื้นกันทั้งเรื่องอะไรประมาณนี้นะครับในส่วนของแอดมินเองเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับก็มีโอกาสได้เข้าชมหลังจากที่เป็นกระแสในอาเซียนนี่แหละแล้วก็ เข้าไปชมรอบพิเศษนะครับของโรงภาพยนตร์แห่งหนึ่งก็ พอดูแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของคนเชื้อสายจีนนะท่านผู้ชมคนไทยหรือคนเชื้อสายไหนก็ตามที่มาดูก็จะรู้สึกมีความเข้าถึงกับเนื้อเรื่องที่เขาเล่าได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของความผูกพันในครอบครัวเป็นหลักเลยนะครับไม่ได้เกี่ยวกับเชื้อสายจีนแน่นอนแอดมินไม่ได้เป็นบ้านเชื้อสายจีนเข้าไปนั่งดูยังรู้สึกแบบเอ๊ะเหมือนเรื่องราวของเรากับคุณยายตัวเองเลยนะครับ ทีนี้ท่านผู้ชมครับ ก็มีเกร็ดต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยซึ่งเป็นกระแสในระดับอาเซียนเยอะมากก็มีบัญชี TikTok ของทาง GDH เองนะครับที่ก่อนหน้านี้ก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอของสาวชาวเวียดนามคนหนึ่งนะครับซึ่งได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับแล้วก็ได้บังเอิญเจอกับคุณยายแต๋วอุษาเสมคำผู้ซึ่งแสดงเป็นบทอาม่าเหม่งเม่งจูนะครับในภาพยนตร์เรื่องหลานม่าเนี่ยซึ่งก็ปรากฏว่าในคลิปวิดีโอดังกล่าวนะครับแฟนหนังสาวชาวเวียดนามท่านนั้นก็ได้โผล่เข้ากอดคุณยายแต๋วแล้วก็ร้องไห้สะอึกสะอื้นนะครับหลังจากชมภาพยนตร์แล้วอินมากนะครับซึ่งก็ปัจจุบันคลิปดังกล่าวก็เป็นไวรัลนะครับมีผู้เข้าชมเยอะมากแล้วก็มีแฟนๆหนังมาคอมเมนต์ค่อนข้างเยอะครับอย่างเช่นอาม่าเป็นอาม่าแห่งชาติไปแล้วนะครับเป็นอาม่าของคนทั้งภูมิภาคอาเซียนไปแล้วนะครับ นะฮะซึ่งก็อาม่าก็มีโอกาสได้เดินทางหรือว่าคุณยายแต๋วนะครับตัวจริงเนี่ยก็มีโอกาสได้เดินทางไปโปรโมทภาพยนตร์เรื่องหลานม่าในหลายประเทศด้วยนะครับ ทีนี้ท่านผู้ชมครับก็จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวหลักที่เรานำมาเล่ากันในวันนี้ก็คือเรื่องของการที่สื่อใหญ่อย่าง New York Times นะครับได้ลงบทความเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องหลานม่านะครับ ซึ่งเขาก็มีการพาดหัวในบทความนี้ครับว่า Why Southeast Asia is crying over this movie นะครับหรือแปลเป็นไทยก็คือทำไมคนทั่วทั้งภูมิภาคอาเซียนถึงได้ร้องไห้หรือเสียน้ำตามากมายให้กับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ ซึ่งเนื้อหาข้างในครับท่านผู้ชมครับเขาก็มีการพูดถึงภาพยนตร์เรื่องหลานม่านะครับว่าเป็นภาพยนตร์ที่สร้างปรากฏการณ์หลั่งน้ำตานะครับเป็นภาพยนตร์ไทยที่กลายเป็นเซอร์ไพรส์ใหญ่ที่สามารถตีตลาดไปทั่วทั้งภูมิภาคอาเซียนนะครับซึ่งเขาบอกว่าธีมหลักของหนังก็คือการเป็นเรื่องแบบสากลที่คนเข้าถึงได้ก็คือเรื่องความผูกพันในครอบครัวครับ ทีนี้ท่านผู้ชมครับในตัว บทความนี้เขาก็มีการไปสัมภาษณ์อินฟลูเอนเซอร์ประเทศต่างๆในอาเซียนนะครับที่เข้าไปชมภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วก็เห็นไวรัลว่าเขาร้องไห้ออกมานะครับในคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยก็มีท่านหนึ่งครับเขาก็ให้สัมภาษณ์นะครับซึ่งเป็นอินฟลูชื่อดังวัย 24 ปีเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยถึงขนาดจะต้องวิ่งตรงไปห้องน้ำหลังหนังจบนะครับวิ่งไปคนเดียวเลยเพราะว่าอยากร้องไห้ออกมาดังๆนะครับ และเขาก็ยังบอกว่าหลังจากกลับไปถึงบ้านก็ร้องไห้ต่ออีกนะครับ ซึ่งในบทความก็บอกครับว่า reaction แบบอินฟลูท่านที่กล่าวถึงเมื่อสักครู่นะครับก็เกิดขึ้นอย่างมากมายเลยจากภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่ถูกถ่ายทำขึ้นส่วนใหญ่ที่กรุงเทพนะครับด้วยการเป็นภาพยนตร์ภาษาไทยด้วยก่อนที่จะได้รับความนิยมไปทั่วทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยนะครับ โดยในบทความก็บอกว่าที่ประเทศฟิลิปปินส์ท่านผู้ชมครับตั๋วภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยถูกขายเกลี้ยงในวันแรกของการเปิดตัวนะครับโรงภาพยนตร์ถึงขนาดต้องขยายรอบฉายเพื่อรองรับความต้องการของคนดูเลยรวมไปถึงจะต้องเตรียมทิชชู่ไว้ให้บริการลูกค้าเพิ่มเติมอีกด้วยนะครับ ส่วนในสิงคโปร์เนี่ยภาพยนตร์ก็ยึดอันดับ1ในบ็อกซ์ออฟฟิศแล้วก็ในอินโดนีเซียเนี่ยมีผู้ชมหลายล้านคนอย่างรวดเร็วนะครับ ขณะที่ในประเทศไทยซึ่งเป็นประเทศต้นทางของหนังเนี่ยตัวหนังเองก็สร้างรายได้สูงเป็นอย่างยิ่งเลยสำหรับปีนี้นะครับ ในบทความก็ยังพูดถึงเนื้อเรื่องโดยย่อของภาพยนตร์ด้วยนะครับก็บอกค่อนข้างละเอียดเลยนะครับแต่หลายท่านอาจจะยังไม่ได้ชมแอดมินไม่ขอพูดถึงดีกว่าครับพร้อมทั้งมีการพูดถึงรายละเอียดต่างๆแล้วก็ตัวละครต่างๆของหนังด้วยนะครับรวมถึงมีการแสดงให้เห็นภาพของอาม่าด้วยที่ปรากฏในภาพยนตร์นะครับ หนังได้บอกเล่าเกี่ยวกับสิ่งที่พวกเราทุกคนล้วนมีเหมือนๆกันนะครับก็คือเรื่องของคนในครอบครัวซึ่งประโยคนี้เป็นประโยคที่ทางผู้กำกับคือคุณพัฒน์บุญนิติพัฒน์เนี่ยให้สัมภาษณ์กับทางนิวยอร์คไทม์ไว้นะครับ นอกจากนี้ในบทความนี้นะครับก็ยังพูดถึงนักแสดงนำในบทของอาม่านะครับก็คือคุณยายแต๋วคุณยายอุษาเสมคำนะครับที่ถ่ายทอดการแสดงออกมาได้อย่างลึกซึ้งเข้าถึงอารมณ์นะครับรวมถึงยังมีเคมีที่เข้าได้ดีมากๆกับพระเอกในเรื่องก็คือบิลกินนะครับ แล้วก็ยังมีการนำเอารูปของอาม่าที่เดินคู่กับหลานชายซึ่งมีฉากหลังเนี่ยเป็นย่านชุมชนย่านตลาดพลูนะครับซึ่งในภาพยนตร์ก็จะเห็นฉากประมาณนี้เยอะมากนะครับ นอกจากนี้ในบทความก็ยังยกตัวอย่างของอินฟลูเอนเซอร์ชาวอินโดนีเซียอีกท่านหนึ่งนะครับที่ได้รับชมหนังเรื่องนี้ที่กรุงจาการ์ตาเมืองหลวงของอินโดนีเซียนะครับแล้วก็ทางอินฟลูท่านนั้นก็ได้กล่าวถึงหนังครับว่าความแข็งแรงของหนังเรื่องนี้คือวิธีการเล่าเรื่องนะครับและการที่หนังเนี่ยสามารถดึงให้คนดูรู้สึกเหมือนอยู่ในเรื่องราวนั้นๆได้ทำให้ผู้ชมเนี่ยเอาเรื่องราวในหนังไปเปรียบเทียบกับเรื่องราวในชีวิตจริงของแต่ละคนได้นะครับ ขณะที่อีกท่านหนึ่งนะครับผู้บริหารด้านการตลาดดิจิทัลสาวชาวเมียนมานะครับก็มีโอกาสได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้ที่เมืองมันดาเลย์ของเมืองใหญ่อันดับ2ของพม่านะครับซึ่งเธอก็กล่าวว่าได้ยินกิตติศัพท์ของหนังเรื่องนี้มาบ้างนะครับใน TikTok นะครับทำให้เธอเนี่ยอยากดูแล้วก็สงสัยว่าทำไมคนถึงร้องไห้กันเยอะขนาดนั้น แต่พอเธอดูหนังเรื่องนี้จบเธอก็เข้าใจได้ทันทีนะครับ แล้วก็ปรากฏว่าเพื่อนๆของเธอเนี่ยได้ถ่ายคลิปเธอเนี่ยนั่งร้องไห้หนักมากในโรงหนังนะครับดังที่ปรากฏใน TikTok เลย แล้วก็ยังมีท่านอื่นนะครับชาวอินโดนีเซียอีกท่านหนึ่งก็บอกว่าดูหนังเรื่องนี้ที่ยอกจาการ์ตานะครับแล้วก็หนังเรื่องนี้ทำย้ำเตือนให้เธอรู้สึกว่าเธอใช้เวลากับแม่ตัวเองน้อยเกินไปนะครับแล้วพอหนังจบเธอก็โทรหาแม่ตัวเอง โดยทันทีนะครับ ซึ่งในบทความ New York Times ก็ยังพูดถึงสิ่งที่หลายๆคนวิเคราะห์เหมือนกันก็คือว่าการที่หลานม่าประสบความสำเร็จในประเทศไทยนะครับถือว่าเป็นเรื่องค่อนข้างแปลกนะครับเป็นเรื่องเหนือความคาดหมายมากเพราะว่าปกติแล้วประเทศไทยจะเป็นประเทศที่กลุ่มคนดูหนังหรือตลาดคนดูหนังในประเทศเนี่ยจะนิยมหนังผีแล้วก็หนังตลกเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นการที่หลานม่าประสบความสำเร็จขนาดนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์นะครับไม่มากก็น้อยทีเดียว แล้วก็ยังมีการสัมภาษณ์ผู้ชมชาวมาเลเซียนะครับที่บทความ New York Times ได้ไปสัมภาษณ์มานะครับก็มีหัวหน้าการตลาดของโรงภาพยนตร์ในกรุงกัวลาลัมเปอร์ก็ให้สัมภาษณ์ครับว่า เมื่อดูหนังเรื่องนี้ระหว่างดูไปเธอก็อุทานไปนะครับว่านี่มันเรื่องครอบครัวตัวเองชัดๆนะครับแล้วก็กล่าวว่าโดยตอนแรกเนี่ยไม่คิดเลยครับว่าหนังจะสร้างรายได้ถล่มทลายในมาเลเซียแบบนี้นะครับเพราะว่าเป็นหนังที่พูดภาษาไทยล้วนๆเลย ขณะที่ในกรุงมะนิลาของฟิลิปปินส์ครับก็มีการสัมภาษณ์รองประธานฝ่ายการตลาดองค์กรของ SM Supermalls นะครับก็กล่าวว่าโรงภาพยนตร์ของบริษัทเธอเนี่ยต้องแจกทิชชู่ให้กับผู้ชมภาพยนตร์ด้วยนะครับนอกจากนี้นะครับพนักงานยังต้องอยู่ในโรงหนังต่อเพื่อแจกทิชชู่เพิ่มเติมในฉากที่คิดว่าจะมีการเสียน้ำตานะครับและเธอก็ให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมครับว่าคนฟิลิปปินส์เนี่ยปกติเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบ เรียนรู้บทเรียนในชีวิตจริงจากการดูภาพยนตร์นะครับเช่นอาจจะแบบเรื่องของการต้องกลับไปดูแลคุณยายมากขึ้นแล้วก็ถ้าจะมีอะไรก็พูดกันหรือขอโทษกันตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่ดีกว่านะครับซึ่งก็เป็นเขาก็บอกว่าเป็นข้อคิดที่ได้จากภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับภาพยนตร์ไทยเรื่องหลานม่าเนี่ยคือตัวอย่างที่แท้จริงเลยนะครับของคำว่า soft power นะครับที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งนะครับ นอกเหนือจากความเข้าใจและเข้าถึงเรื่องราวในหนังแล้ว การที่ภาพยนตร์ไทยได้รับความนิยมและมีการรับชมผ่านสายตาของชาวต่างประเทศ นับล้านล้านคนเนี่ยย่อมทำให้เกิดการรับรู้และซึมซับวัฒนธรรม ความเป็นประเทศไทยที่แฝงอยู่ในหนังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาษาบ้านเมืองสังคม ค่านิยมประเพณีอาหาร การพูดจาท่าทางต่างๆนะครับ ซึ่งมันจะทำให้ชาวต่างชาติก็มีความคุ้นเคยและยอมรับในความเป็นไทยมากขึ้นนะครับ อย่างที่คนไทยเราเนี่ยเคยรู้สึกแบบนี้กับเกาหลีใต้หรือญี่ปุ่นมาก่อนนะครับ และการซึมซับผ่านอุตสาหกรรมบันเทิงในลักษณะนี้ครับจะส่งผลให้ไทยเนี่ยมีอิทธิพลต่อความคิดความเชื่อของผู้คนในประเทศอื่นๆมากขึ้น ซึ่งนี่แหละครับคือความหมายที่แท้จริงของ Soft Power หรือพลังอำนาจที่เกิดขึ้นโดยไม่ต้องบีบบังคับใดๆครับ และสื่อบันเทิงในลักษณะนี้เองครับที่ช่วงหลังนั้นสามารถทำให้ชาวโลกรู้จักประเทศไทยมากขึ้นเรื่อยๆจริงๆครับสอดคล้องกับความนิยมเดินทางมาเที่ยวประเทศไทยที่มีจำนวนชาวต่างชาติเดินทางมามากขึ้นเรื่อยๆและไทยก็ได้กลายเป็นจุดหมายปลายทางที่คนจำนวนมากนั้นยกให้เป็นหนึ่งในประเทศที่คุณต้องมาให้ได้ก่อนตายสักครั้งนะครับ และเมื่อมีการจัดอันดับอิทธิพลทางวัฒนธรรมประเพณีใดๆก็ตามเนี่ยจะต้องมีประเทศไทยติดอยู่อันดับต้นๆเสมอ เช่นเดียวกับดารานักแสดงหรืออินฟลูเอนเซอร์ชาวไทยที่ตอนนี้ก็เป็นที่รู้จักของคนทั่วโลกมากมายครับ นอกจากทำให้ชาวต่างประเทศรู้จักคำว่าไทยและไทยแลนด์กว้างขวางต่อเนื่องแล้ว ก็ยังทำให้คนไทยได้รับเสียงชื่นชมในด้านของความสามารถของการผลิตสื่อบันเทิงอีกด้วยนะครับ และสิ่งสำคัญที่สะท้อนผ่านความสำเร็จของวงการอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยก็คือ การทำให้เราได้เห็นครับว่าคนไทยนั้นมีพรสวรรค์ด้านการผลิตงานบันเทิงในระดับสูงมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น production มุมกล้องบทการแสดงต่างๆเนี่ยเราพัฒนาขึ้นมามากและ ในโลกนี้ครับมีไม่กี่ประเทศนะฮะที่มีศักยภาพในการสร้างภาพยนตร์ให้คนทั้งโลกได้ชมและนิยมอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่คนไทยเนี่ยอยู่ในระดับนั้นแล้วนะครับ แบบไม่ต้องไปกล่าวโทษประเทศข้างๆตัวเองเลยครับว่าแบนหนังฉันทำไมนะครับล้อเล่นนะครับ <laughs> ล้อเล่น คนไทยเราสร้างสื่อบันเทิงไปป้อนตลาดโลกได้อย่างต่อเนื่องครับ แม้ว่าปัจจุบันเราจะยังมีข้อจำกัดหลาย ๆ อย่างมาก ทั้งเรื่องของมูลค่าตลาดภาพยนตร์เราที่ยังไม่สูงมากทำให้ต้นทุนการผลิตหนังของเราเนี่ยมันไม่มากเหมือนประเทศอื่นนะครับ กลายเป็นข้อจำกัดของการสร้างภาพยนตร์ให้มีคุณภาพนะครับ ซึ่งหากเราเปรียบเทียบดูเนี่ยภาพยนตร์ฮอลลีวูดบางเรื่องแค่ซีนเดียวนะครับไม่ถึงไม่กี่วินาทีหรือไม่กี่นาทีหรือไม่ถึง1นาทีเนี่ยใช้งบประมาณสร้างเท่ากับหนังไทยเรื่องหนึ่งทั้งเรื่องเลยนะฮะ หรือแม้แต่อุปสรรคอื่นๆ เช่นมาตรการสนับสนุนจากภาครัฐ กระบวนการเซ็นเซอร์ในหนังไทยในประเทศอะไรอย่างนี้นะและอื่นใดมากมายที่ก็ยังต้องรอเวลาปรับเปลี่ยนและพัฒนาให้เกื้อหนุนหนังไทยให้เติบโต และกลายเป็นพลังสำคัญของการนำพาประเทศไทยไปยืนเป็นประเทศทรงอิทธิพลของโลกในวันข้างหน้าด้วยครับ คอนเทนต์เราในคอนเทนต์นี้ครับขอชื่นชมและปรบมือให้กับหนังเรื่องหลานม่าอีกทางหนึ่งด้วยนะครับนอกเหนือจากการกล้าทำงานคุณภาพออกมาเสี่ยงในตลาดที่ ของคนไทยแล้วเนี่ยก็ยังถือว่าทำชื่อเสียงให้กับประเทศเราแล้วก็เป็นการ สนับสนุนผลักดันพลังซอฟต์พาวเวอร์ด้วยคนไทยได้จริงๆนะครับสำหรับคอนเทนต์นี้ก็มีเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมครับใครฟังจนจบก็ขอบคุณมากๆแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคอนเทนต์หน้านะครับขอบคุณอีกครั้งและสวัสดีครับ